เก็บขยะ
บัดนี้ลุงเก็บทุกมื้อบ่
บ่ครับบ่ครับ
บ่เนาะ
บ่สบายก็บ่ได้มา
บ่ได้มา
ก็เก็บ
ลุงอายุเท่าใด
ฮะ
อายุเท่าใดล่ะ
65 ครับ
เอา 65 ใบนี้นำเสนอให้การประกอบอาชีพสุจริตเนาะ
ครับ
ของการทำหน้าที่ จักสิเฮ็ดหยังเนาะ มันบ่มีงานมีการเฮ็ดก็ต้องหาเสริม
เพราะว่าหลังก็บ่ค่อยดี
บ่ดี
เบี้ยยังชีพ 600 บาท
600 บาท
เออ เอา จังซี่แหละ เก็บมื้อได้
ครับ
100 หนึ่ง มื้อก็ 50 บาท
เอา สู้ไป เฮ็ดทุกมื้อบ่ หรือว่ามีหยุดบ่
มีหยุดครับ ผมบ่หันผมเข้าโรงพยาบาลเป็นเดือนเลย
อ๋อ
เป็นเดือนแล้วก็ออกมาอยู่บ้านอีก 3 เดือน ร่างกายบ่ดีนะ
เออ
เวลาผมบอกว่าเวลาผมปิดแมสนี่ มันสิหายใจบ่ออก
อ๋อ
เดี๋ยวนี้มันดีแล้ว
โอเค บัดนี้มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่ได้แล้วแต่บ่
แล้วแต่ แล้วแต่ แต่ยุคบาง 5-6 ปีนี่คืออยู่
อ๋อ บัดนี้ราคาก็ดี
ราคาก็ดี ของมันก็
ของก็หลาย
บาดนี้ <laughs> มาเจอตัวนี้แหละ
เออ เออ เอา เข้าใจกัน
ครับ
เออ แต่ว่าช่วงนี้ก็พอได้อยู่ได้ซื้อกินซื้ออยากเนาะ
พอได้กิน หากินไป
จักมื้อจังได้สิได้เอาไปขาย หรือว่าขายทุกมื้อ มีคนมารับ
มีครับ
เออ
แต่ก่อนนี่ผมเดือนหนึ่งจังขายเทื่อหนึ่ง เดือนหนึ่งผมก็ได้ประมาณ 3,000 4,000
เออ
เพราะว่ามันเป็นก้อนเด้ มันสิได้ใส่ 3,000 เพราะว่าเดือนเนี่ย เพราะว่าช่วงนั้นของมันหลายเด้
ครับ ครับ
บัดช่วงนี้เก็บบ่ได้แล้ว บ่มีเงินกิน ขายคู่มื้อ
<laughs>
นั่นแหละ
ขายคู่มื้อนี่เขาก็มาเอาอยู่แม่นบ่
ก็ไปส่ง ไปส่งครับ
ไปส่งอยู่หม่องใดบัดนี้
ที่เขาโทรให้เขามาเอานี่ เขาแต่ของหลาย ของเต็มรถ
อ๋อ
เออ
ครับ ครับ นี่
ผมไปส่งอยู่นะหม่องวัดบูรพานี่ครับ
อ๋อ นี่แถวๆ นี่ แถวนี่เนาะ
เทศบาลนี่แหละ
แม่นๆๆ เขาก็มีการรองรับ
ไอ้นั่นก็มีร้านค้า เขาไปส่งนี่แหละ ผมก็ไปส่งนี่แหละ
ก็ถือว่าเป็นการซอยชุมชนเนาะ
ครับ
นี่ ตัวนี้มันเป็นบึงบ่ หรือเป็นบึง หรือเป็นหยังนี่
โอ้ นี่มันเป็นหนอง โอ้ ตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็เจอเลย
เป็นหนองหยัง เป็นหนองมาจากหนองของ เป็นบึงแม่น้ำมูล เป็นบึงห้วยวังนอง เป็น
ห้วยวังนองครับ
เออ
แต่ก่อนน้ำบ่หลายเด้
เออ
แค่นี้นะ แต่ก่อนน้ำมันสิบ่หลาย มันสิพุ่นๆ หม่องฮอดนะ เห็นบ่
แม่นบ่
หาดนั่น หาดมันก็อยู่ทราย
เออ เออ
นี่ ยุคนี้มันเปลี่ยนเด้ สมัยผมเป็นเด็กน้อยนี่ ห้วย น้ำหม่องช่วงหาดตอนนั้นย่างข้ามได้เนี่ย มันสิมีเกาะอยู่กลาง
สภาพมันก็เปลี่ยนไปเนาะ เพราะว่ามีการยกพื้นสูง บางหม่องมันก็เลยมา
ครับ พังแน่
ลึกหลาย พังหลาย
ก็เลยเปลี่ยนไป
มื้อนี้ได้เท่าใดบาดนี้
มีผมคำนวณบ่ เหล็ก ผมบ่ใส่เหล็กนั่นแหละ คันได้ 10 โลมันก็ได้ 100 หนึ่ง เหล็กบ่มันบ่ได้เหล็กก็ไอ้พวกนี้มันเบา
เบา
ราคาก็ถูก
ลังนี่ก็สิได้แน่อยู่ลัง
ลังนี่เห็นก็โล4 บาทครับ
ลังโล4 บาท
เออ
ก็ได้อยู่ประมาณ 3-4 โลอยู่เนาะ
ครับ
นี่คือมหายศนำเสนอ วิถีชีวิตมาเจอตามาเจอลุงอยู่แถวๆ ห้วยวังนองเนาะแถวห้วยวังนองแถวชุมชนคน เฮ็ดเตาเฮ็ด
ครับครับ
ไห
ปุ่นเฮ็ดไห้เฮ็ดมาแตะปูยาตา
มาแต่ปู่แต่ย่า
ครับ
ลุงได้เฮ็ดบ่
บ่ผมบ่เป็น
บ่เป็น
เพราะว่าบ้านผมอยู่พุ่นอยู่ฝั่งนั่นน่ะ
อยู่ฝั่งพุ่นเนาะ
ครับ
บัดนี้ข้ามเรือมาบ่รึจั่งใด
เข็นรถมาครับ อ้อมมา
ออกมาอยู่ไส
ขึ้นสะพานครับ
อ๋อสะพานใหญ่พุ่นนะ
ครับก็สะพานไงอ้อมมานี่ คันแม่นหน้าน้ำคันมาทางวัดบ่ได้ มาทางวัดบ่ได้
ไปไสบัดนี้
มาทางคุณพระขาว
เออ
พุ่นแล้วอ้อม
อ้อมไปทางพุ่น
รีสอร์ทนี่ล่ะปั๊มก๊าซนี่นะปั๊มแก๊สนี่นะ
พุ่นปตท.พุ่น
วาลินเห็นบ่
เออ
นั่นน่ะ เนี่ยอ้อมมานี่อ่ะ
เออ นี่ครับพี่น้อง
2 เดือนพุ่นเลยนี่ก็ข้าง3
บรรยากาศ
เดือนน้ำมันตั้งสิลงทาวัดได้
เออ
เออ
นี่เป็นลุงชื่อว่าไหนก่อนเหรอ
ลุงเสิร์ชครับ
ลุงเสิร์ช
ครับ
ลุงเสิร์ชลุงเสิร์ช นี่พี่น้องเพื่อให้เห็นวิถีชีวิตของการ หม่องสถานที่ในการทิ้งขยะของชุมชนเนาะของเอกชน ที่ดินส่วนบุคคลเพิ่นให้ถิ่ม
ครับ
ก็มาถิ่มแล้วก็ชุมชนก็ได้มีโอกาส ได้มาเก็บขยะเก็บนั่นเก็บนี่พอได้เป็นรายได้ประจำมื้อประจำวันประจำเดือน นี่ครับพี่น้อง ฝนตกเนี่ย ครับเอาขอบคุณหลายๆเด้อลุงเด้อ
ครับ
สู้ๆสู้ๆหารายได้ต่อไป ครับผมครับผม